เอา สวัสดีค่ะ ใครสนใจหอยทากไหมคะ เอาไปทำเจลล้างหน้าหรือว่าฟอกหน้าเหมาได้เลย นี่หน่อยนะคะ ฝนตกแต่ก่อน เดี๋ยวยายแมวอีคั่วเกลือนะคะ หอยทาก กินหอยทากวันนี้ไม่ได้กิน ไม่ไม้ไม่เม็ด กินเม็ดไม่เหลือ หอยทากคั่วเกลือ ใครสนใจไหม มาตะ ยายแมวคั่วเกลือนี่ ใส่มันตึงนิด นี่
ดูมาเดี๋ยวใส่ได้คนเล็ก นี่
เรียกมันเอาตัวคนล้าน หาหอยทากคั่วเกลือ
บอกพี่จุ้ยมาแล้ว
ไม่ได้กิน แต่ยังกินอยู่เลยนะ นี่ เอา ใครสนใจหอยทากคั่วเกลือมาได้ แต่ตัวต่างสวย เปลือกตัวต่างสวย
เจลล้างหน้า
เอาไปทำเจลล้างหน้าเหมาตะ